บรรยากาศในไทยนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ แถวสุขุมวิทซึ่งเรามาพักกันที่สุขุมวิท1อาทิตย์นะคะ แล้วก็มาข้างๆก็จะเป็นห้าง เอ็มสเฟียร์ นะคะ แล้วก็จะมี Emporium ด้วย ซึ่งเราอยู่บนตึก เอ็มสเฟียร์ นะคะ ซึ่งภายในก็ตกแต่งไฟ ระย้าสวยงามนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมองเห็น BTS มองจากด้านบนลงไปวิวประมาณตอน1ทุ่มนะคะ ก็นัดเพื่อนมาทานอาหารทานสุกี้ แล้วก็มาชมวิว ด้านบนก็สวยงาม ร้านอาหารข้างในตกแต่งก็มีแต่ไฟประดับตกแต่งของอาหารมากมายในแผนก fastfood นะคะ ซึ่งด้านบนก็ได้วิวที่สวยอยู่แล้ว พอไปเดินด้านล่างของห้างก็ตกแต่งได้อย่างงดงามนะคะ ซึ่งเป็นห้างในตอนประมาณ1ทุ่มนะคะ ด้านนอกแล้วก็ยืนถ่ายรูปก็จะมีสาวๆมาถ่ายรูปกันแถวๆนี้นะคะ เราก็เองก็เช่นกันนะคะ ก็ชอบบรรยากาศซึ่งที่เมืองนอกเราก็หาแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า1ทุ่มเราก็มุดเข้าบ้านไปแล้วค่ะ จะมาเดินแบบนี้มันก็ไม่มีนะคะ ตลาดนัด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยในเอเชียเท่านั้นที่จะได้มาพบบรรยากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็ถูกใจนะคะ แล้วก็ ภายในก็จะมี fastfood น่าจะไม่แตกต่างจากเมืองนอกนะคะ ก็มี fastfood เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่า อาหารเมืองนอกก็จะเน้นไปทางพิซซ่า พวกขนมแฮม หรือว่าอาหาร ของคนต่างชาติ แต่เราเป็นคนเอเชียก็จะนึกถึงอาหารไทย หมูทง หมูทอด หมูปิ้ง นะคะ มากมายทั้งขนมต่างๆ ซึ่งมีใน fastfood ซึ่งถ้าเราถูกตาต้องใจเราก็จะเดินเข้าไปขนมคงขนมครก ไส้กรอกอะไรนี้นะคะ มันก็จะมีเยอะแยะ อันนี้คือมาชมตามร้านเบเกอรี่นะคะ แล้วก็มีร้าน หมีน้อยมั้ง ไม่แน่ใจอยู่ข้างๆ ตรงอยู่ในห้างนี้นะคะ แล้วก็จะมีขนมไทย มะม่วงข้าวเหนียวนะคะ ก็เดินชมไปมีความสุขมากค่ะ ถ้ามาเดินกลับกันในต่างประเทศ เราเจอก็จะเป็นขนมฝรั่งนะคะ อาหารก็จะเป็นพิซซ่า มัน <laughs> เบื่อค่ะ อยากได้ประเภทนี้นะคะ แล้วก็ มาเดินวนอยู่หลายรอบค่ะ ก็จะถูกใจถ่ายอาหารมาเพื่อเป็นอาหารตาอาหารใจก่อนกลับนะคะ วันนี้เป็นช่วงอาทิตย์แรกนะคะ ก็มาเก็บภาพไว้ก็เพื่อนๆคงจะเห็นภาพพวกนี้จนชินแล้วนะคะ เพราะว่าคนไทยก็จะเดินช้อปปิ้ง ก็จะมีความสุขกับการเดินเลือกหาอาหารอร่อยๆทานนะคะ ซึ่ง คนที่ไปอยู่เมืองนอกมันก็จะไม่ได้ความอร่อยแบบนี้ เพราะว่าเราก็ติดรสชาติอาหารไทยๆแซ่บๆนะคะ พวกพริกพวกอาหารต่างๆ ซึ่งถ้ามาแล้วเนี่ยก็ยอมรับเลยว่า วีคแรกก็จะ ลุยกับอาหารไทย fastfood มันเจริญหูเจริญตามากค่ะเพื่อนๆ ซึ่งกลับไทยทีนึงวันๆเราก็จะวนอยู่กับมุมอาหารนะคะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกของเพื่อนๆใช่ไหมคะ แต่มันเป็นเรื่องที่คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศนานแล้วก็จะมีความสุขเห็นอาหารถึงกินไม่หมดแล้วก็มีความสุขที่ได้กินนะคะ แล้วก็ อาหารต่างๆคุณเพื่อนๆก็ จะมีสิทธิ์ เลือกอาหารอร่อยที่สุดที่ทุกคนชอบนะคะ ก็วนไปแผนกของขายต่างๆ ก็นำมาให้รับชมกันค่ะ เก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อนกลับ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปนะคะ อันนี้เราก็จะเน้นเรื่องอาหารต่างๆไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรอชมคลิปถัดไปนะคะ โอเคค่ะ Au revoir, à bientôt, merci beaucoup à tous.
ไม่ให้ติดคน ที่เนี่ยถ่ายไปไม่มีใครเขาว่าอะไรนะพี่ ใช่